ท15บทสวดอุปาเนยสูตรอุปานิยติชีวิตตมะปะมายุงช oui ลูป like. นีตัสานะสันติตานาเอตังพยังมะรเนเปขามาโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิอุปานิยติชีวิตตมะปะมายังชลูปานีตัสานะสันติตานาเอตังพยังมะรเนเปขามาโนโลกามิสังปัจเหสันติเปโขโยทะกาเยนะสัญยโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนประกะศโลติปุญญธรรมโมหเวลัคขติธรรมะจานิงจับธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนกทุขติงคัจติธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปสติอัถนิปินทติทุเขเเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุขติยถาปัญญายปสติอัถนิปินทติทุเขเเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยถาปัญญายปสติอัถนิปินทติทุเขเเอสมะโควิสุทธิยา บทที่16บทสวดอปันนกาชาดกอปันนกาัาฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิก,กาเอตะทันยายะเมทาวีตังเอตะทันยายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหุงเวสารนังยันติปัภะตานิวนานิจะอารามะลุกขะเจตยานิมนุษย์สาพะยะตัชิตา เอเนตังโขสารานังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคมะสัพพะทุขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสารนางังคโตจตาริอริยสัจจานิสมัมมัปปัญญาะะยะปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขัสสะจะอติกมังอริยันตอะอริยันจัอถังคี่กังทุกขูปะสมัคคามินังเอ,เอตังโขสารานังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคมะสัพพะทุขาปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพัทเทกาลัพัทเทกาลัตตะคาถา อติตังนานาวาคะเมื่อยะนปฏิกางเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีตำไปหีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนรับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยทำมังตัะตัทธาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามะนุพะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแ อัจเทพกิจจะมาตาปังโกชัญ,ญามะละนางสุเวพึงทองความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนาฮิโนสังคารันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุาชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันทิต,ต,ตังตังเวทพัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพัะมุนีผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการและชนีแล บทที่สิบแปดบทสวดพินหะปจเวคคณะปาถะชลาธรมโมมหิฉลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิมเมปีเยหิมนาเปหินานาภา,าววินาภาววเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาค จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะาสโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกาลิกสามีกาลยานังวาปาปะกังวาตัดสะทายาโทภวิสามิเราทากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกิตะพังเราเราทั้งหลาย ควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินบทที่19บทสวดเทวตาอุโยชนะคถาทุขับปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจะนิพยาโสขปัตตาจะนิโสกาหุตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพะตงังปุญญสัมปะทางสเพเทวานุโมทันตุสพะสัพติสิทธิยาทาน,านังคัธันตุสัพพะะสททายสีลังลักขันตุสพะทาภาวนาพิระตาหตูคัจฉันตุเท,ทวตาคตา สัพเพพุทธาพระลตตาปัจเจกาน,นันจะยังพลังอราหันตานันจะเตชนะละขังพัทธมิสสปโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารละวาสินีถูเปคะเลโพทิคะเลตหิงตหิง,ต,หงตาธรรม,มทานเนนะพวันตูปุชิตาสดิงกะโลนเตทะวิหารละมันทะเลเถราจามาชานาวากาจาพิคโว สารามิกาธานปฏีอุปสกาคามาจาเทสานิขมาจะอิสลาสป,ปานาภูตาสุขิตาพะวันตุเตชลา,าผู้ชาเย,ยปิจะกอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโวปปปาติกาเนยานิการธรรมะวลังปฏิจเตสะเพปิทุกขะสะกโลนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทลาจปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหลักขตุสัทธโมสะเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปูเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอบทสวดสภปะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสปุญญสีธานิกตัสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปะยาทิฐาวาอันเยมัชัตะเวลิโนสัตตาติถันติโลกัสมิงเตภูมิมาจาตุโยนิกาปันเจกะ จตุโวกาลาสังสรันตาาวาะเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนัปรปชานนันติเทวเตสังนิเวทยุงมัยาธินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสาเพสตาสะทาโหตุอเวลาสุขาชีวิโนโเขมัปาทันจปะปะปนตุเตสาส,าสาสิช,ชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แลแลแห่ง บุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทาแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการแห่งสมบุญ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัต e ว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและธรรมและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพรเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเจ้าวดาทั้งหลายโปรดอนุมทนาในการสวดสาธยาย ม์และธรรมะเหล่านี้มาอนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพิริพินาโดยมลูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบางวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายอื่นที่สามสิ่งสร้างขึ้นท,ท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริพและคำมงคลในพระคาถาต่างๆของจงสำเร็จสรรเิญุป,ปการเทินสาธุ